สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพจ้ะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วเด้อตีห้าครึ่ง ที่จริงกันเนาะอันตื่นแต่อันตีสี่พอละ ปูนดวงดาวยังอยู่อยู่เลย สิไปตลาดจ้า ท้องฟ้า อากาศเริ่มเย็นแล้วนะจ้ะเด้อตุลาและต้นตุลาแล้วจ้ะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว ไปตลาดก่อนจ้า งานเศร้าจดแรงพี่น้องจ้ามาดามเด้อให้กำลังใจมาดามนะจ้ะ เราไปกันเลยจ้าใส่มอเตอร์ไซค์ไปจ้ะ โอ้เพื่อสิมาฮอดนี่พี่น้องจ้าก็สายๆจักหน่อยแล้ว นี่ขนาดตื่นแต่ตีสี่นะเนี่ย มานะได้แค่นี้เอง เดี๋ยวเราไปย่างเบิ่งตลาดตอนเช้ากันเลยนะคะ
เอาเอาอีหลีบ่ เมื่อยอีหลีเลย
ตลาดวันนี้ดูเงียบๆเนาะตลาดวันนี้มาดามไม่ได้มาโดนแล้วจ้ะ โอ้โหมี มีนี่ด้วย มีแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวค่อยมาซื้อสวัสดีค่ะ คนไม่ไม่เยอะเท่าไหร่สวัสดีค่ะจ้า คนไม่เยอะเท่าไหร่วันนี้ ง่อยๆจังไหนบ่เนี่ยแต่ว่าแม่ค้าเยอะมากเลยแม่ค้าค่ะ แม่ค้าเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเขาขายอย่างกันแน่ นักกระเป๋าก็นักจะตอนนี้ บอกตรงหนักกระเป๋า โอเคใครแน่แหละ ตลาดยามเช้าเช้า เดี๋ยวค่อยมาซื้อค่ะ นี่ค่ะมาซื้อเนี่ย หอยแมงภู่ กุ้งแห้ง ซื้อยังคะ ซื้อไปก็ไม่ได้กินนะปัญหา มะเขือเทศ มะเขือมะเขือเทศโลจะบาทเนี่ย สามสิบบาท มีอันสวยๆ อ่าเครื่องเทศอ่ะ
อ้าวครึ่งโลสิบห้าบาท
ได้มาครึ่งโล เอาอย่างอีก ว่ากระปู อะไรอีก ไม่น่าเอาอะไรวันเนี้ย จะไปตลาดวันนี้ขายของตลาด วันหลังค่อยเอา เดี๋ยวซื้อซอยยายก่อน อันนี้ขายยังไงคะ
อะ
นี่ขายยังไง
กำละสิบจ้า
กำละสิบบาท อันนึง ใส่นี่ก็ได้ อ๋อ บ่บ่ได้ไลฟ์สดละ สบายดี ไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายถ่ายคลิปซื่อๆนี่แหละ
ถูกไหมไร
โอ้
ไลฟ์สดไลฟ์สด
นะไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ
ไลฟ์สด
ไม่ได้ไลฟ์อย่างเท่านั้นแหละ โอ้ มาเลยได้อย่างดี เอาอะไรกินดีอะ กินนี่ดีกว่า กินบักนัดดีกว่า อันนี้อันเท่าไหร่เท่าไหร่คะ
สามสิบห้าจ้ะ
สามสิบห้าบาท
กระทันกุแหลกกระทันแหลก
สามสิบห้าบาท ได้มาแค่นี้ แน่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 เพื่อนกัน ไปซื้อมีดก่อน อันนี้ขายยังไงคะนี่ แปดสิบบาท มีสองตัวให้เลือก เอาอันนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเดินทางต่อก่อน ว้าอาทิตย์เริ่มแดงแล้ว เริ่มฮ้อนแล้วเด้อจ้าจะน้อยฮ้อนแล้ว อือหือ ดวงอาทิตย์ยามเช้าๆค่ะ ได้ได้ได้ กลับแล้วค่ะตลาด เดี๋ยวไปซื้อของต่อก่อน คลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ